ความบ้าของโคบี้ สนับสนุนโดย SBA Basketball Academy Basketball Academy ที่ดีที่สุดที่ฝึกสอนโดยผู้ฝึกสอนระดับโค้ชทีมชาติ สวัสดีแฟนเพจและแฟนช่องนะครับ หลังจาก EP 2 นะครับ ได้ของเดมอนกรีนได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะครับทำให้มีลูกเพจชื่อคุณสรวี มาคอมเมนต์ใน YouTube บอกว่าขอคลิปโคบี้ไบรอันหน่อยครับ ทางทีมงานใต้แป้นนะครับ ตามใจลูกเพจเราเลยจัดคลิปโคบี้ไบรอันมาให้ แต่ว่าโคบี้ไบรอันเนี่ยเขาทำเรื่องประวัติกันไปเยอะละ คราวนี้เราอยากรู้ว่าถ้าเรานึกถึงโคบี้เนี่ยสิ่งที่เราจะนึกออกคือโคบี้เป็นคนที่ซ้อมหนักมาก ซ้อมแบบซ้อมหนักซ้อมหนัก แต่ ไม่เคยมีใครบอกว่าโคบี้ซ้อมยังไง วันนี้เราจะพาไปดูว่าโคบี้เขามีโปรแกรมฝึกซ้อมยังไง และคนที่พูดถึงโคบี้ในเรื่องการฝึกซ้อมเนี่ยมีใครกันบ้าง ว่าเขาซ้อมได้บ้าระห่ำขนาดไหน ในสมัยที่โคบี้ศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมที่โรงเรียนโรเวอร์แมเรียน มีเรื่องเล่าจากโรงเรียนว่า โคบี้ไบรอันเนี่ยจะมาฝึกซ้อมเป็นคนแรก จะมาฝึกซ้อมตั้งแต่เวลาตี 5จนถึงเข้าเรียน เข้าเรียนเสร็จกลับมาลงยิมซ้อมต่อจนถึง1 ทุ่มทุกวันที่มีการเรียน หนึ่งในเหตุการณ์ที่เพื่อนร่วมทีมเล่าว่ามันโคตรโหดในการฝึกซ้อมของโคบี้ไบรอันคือวันนั้นเขาอยากเล่นตัวตัว แต่มีข้อจำกัดว่าเขาจะเล่นตัวต่อตัว 100 คะแนนกับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งโคบี้เนี่ยจะเล่นคนเดียวที่เหลือเพื่อนร่วมทีมมาลุมเขา1ต่อ1ไปเรื่อยๆวนเวียนวนเวียนกันไป จบเกมโคบี้สามารถเอาชนะเพื่อนร่วมทีมไปได้ด้วยสกอร์ 100-12 คะแนน ช่วงเวลาที่โคบี้ไบรอันได้ก้าวเข้าสู่ NBA โคบี้ไบรอันได้มีโอกาสได้รู้จักทิมโกรฟ อดีตเทรนเนอร์คนเก่งที่ช่วยปลุกปั้นไมเคิลจอร์แดนให้แข็งแกร่งจนสามารถล้มดีทรอยต์พิสตันและสามารถคว้าแชมป์สมัยแรกของไมเคิลจอร์แดนได้ โคบี้ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมโกรฟและฝึกซ้อมในระบบ 666 Workout เป็นโปรแกรมที่ถูกออกแบบโดยทีมโกรฟ 6 ตัวแรกเนี่ยมีความหมายว่า 1 วันคุณต้องฝึกซ้อม 6 ชั่วโมง 6 ตัวที่2เนี่ยคือ 1 สัปดาห์คุณต้องฝึกซ้อม 6 วัน 6 ตัวที่ 3 คือ 1 ปีคุณต้องซ้อมทั้งหมด 6 เดือน เรามาดูรายละเอียดที่ 1 วันที่โคบี้ต้องทำกันว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง โดยการซ้อมเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ช่วงเวลา โดยแบ่งเป็นช่วงเวลาละ 2 ชั่วโมงนะครับ ช่วงแรกที่โคบี้ต้องทำคือการออกกำลังกายแบบฮิต การออกกำลังกายแบบฮิตคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเร็ว สไลด์ วิ่งจ็อกกิ้ง คือการออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนตัวนะครับ ฝึกความเคลื่อนไหวของร่างกาย นี่คือการฝึกแบบ HIIT ช่วงที่ 2 ของโคบี้เนี่ยจะเป็นการฝึกทักษะเกี่ยวกับบาสเกตบอลนะครับ ไม่ว่าจะการเลี้ยงบอล ท่าต่างๆ inside out cross over behind the back between the leg ทุกอย่างจะถูกฝึกที่ session นี้ พอเลี้ยงบอลเสร็จ โคบี้จะขยับไปเป็น shooting นะครับ โดยการ shooting เนี่ยเฉลี่ย 1 วันโคบี้จะยิงอยู่ที่ 700 ถึง 1,000 ลูกลง โดยเขาจะยิง 2 คะแนนจุดละ 10 10 10 5 จุด แล้วค่อยขยับไปยิง 3 คะแนนจุดละ 10 10 10 5 จุด แล้วก็สลับมาระหว่าง 2 คะแนน 3 คะแนนเนี่ยจนครบตามจำนวนที่กำหนด พอครบปุ๊บ ถ้ามีเวลายังเหลืออยู่ โคบี้ก็จะไปฝึกทักษะการ drive เข้าหาห่วง step ขา ทุกอย่างที่เกี่ยวกับทักษะบาสจะถูกฝึกใน session นี้นะครับ session สุดท้าย session ที่ 3 นะครับ โคบี้จะใช้ session นี้เป็นการเล่น weight training สร้างกล้ามเนื้อ พัฒนากระมวลกล้ามเนื้อไม่ว่าจะส่วนบนหรือส่วนล่างนะครับ เขาจะใช้เวลาช่วงนี้ 1 ชั่วโมง และอีก 1 ชั่วโมงจะทำการ cardio cardio คืออะไร cardio คือการต่อยมวย กระโดดเชือก หรือการ burn ออกไปนะครับ นี่คือ session ที่ 3 ที่โคบี้ต้องทำทุกวันวันละ 2 ชั่วโมงนะครับ ทั้งหมดนี้คือโปรแกรม 666 Workout ที่โคบี้ไบรอัน train กับทีมโกฟเทรนเนอร์ขั้นเทพที่ทำให้ไมเคิลจอร์แดนประสบความสำเร็จ และต่อไปเราจะมาดูสิ่งที่เพื่อนร่วมทีมหรือนักข่าวผู้สื่อข่าวพูดถึงการฝึกซ้อมของโคบี้ คนแรกสตีเฟน เอ สมิธนักข่าวจอมเก๋าในวงการบาส NBA สตีเฟน เอ สมิธเนี่ยได้บอกว่าเขาได้ฟังเรื่องราวการฝึกซ้อมของโคบี้ผ่านเพื่อนของโคบี้มาอีกหนึ่งที โคบี้ไบรอันในวัยเด็กเนี่ยไม่ต้องการนอน 8 ชั่วโมงเหมือนเด็กทั่วไป โคบี้ต้องการนอนแค่ 5-6 ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นเขาจะเอาชีวิตที่เหลือเนี่ยไปอยู่ที่โรงยิม โคบี้ซ้อมหนักตั้งแต่เด็กมาแล้ว สมิธได้กล่าวไว้ในเรื่องนี้ และมีเรื่องหนึ่งจากแคมป์โอลิมปิกเมื่อปี 2008 โดยทุกคนเนี่ยนัดซ้อมกัน 7 โมง แต่โคบี้เขามีโปรแกรมส่วนตัว เขาเลยมาซ้อมต่างหากของตัวเองตั้งแต่ตี 5 ซ้อมก่อนเพื่อนร่วมทีมจะมาตอน 7 โมง เมื่อเพื่อนร่วมทีมมา 7 โมงเนี่ยโคบี้นี่ตัวชุ่มเหงื่อไปหมดละ แต่โคบี้ก็ไม่อิดออดซ้อมกับระบบทีมต่อ จนเพื่อนหยุดซ้อม โคบี้ยังซ้อมต่อ ยิงบอลต่อหลังทีมเลิกซ้อม นี่คือความบ้าซ้อมของโคบี้ไบรอันที่สตีเฟน เอ สมิธได้เล่าผ่าน ESPN เรื่องต่อไปจากสื่อ The Guardian นะครับ โดยเขาเล่าว่าปี 2012 นะครับ โคบี้มีน้ำหนักตัวที่มากเกินไป จนทำให้ช่วงระหว่างฤดูกาลนั้นเนี่ย เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า หรือว่ารู้สึกว่าหัวเข่าเนี่ยรับน้ำหนักมากเกินไป เลยทำให้ช่วงปิดซีซั่น 2012 เนี่ย โคบี้ตั้งใจจะลดน้ำหนัก 16 ปอนด์ ซึ่งเขาก็สามารถทำได้นะครับ คนต่อไปคือยักษ์ใหญ่ชาคิล โอนิล คู่หูที่พากันคว้าแชมป์ 3 สมัยติดนะครับ หนึ่งในเรื่องที่ชาคิล โอนิลเขียนในอัตชีวประวัติของตัวเองนะครับ เขาบอกว่าเขามาถึงสนามซ้อมเนี่ย เขา เห็นโคบี้อยู่ในสนามซ้อม แต่ว่าโคบี้ไบรอันเนี่ยไม่มีลูกบอล แต่กำลังทำท่าเลี้ยงบอล ท่าต่างๆ move ต่างๆ อย่างเหมือนมีลูกบอลอยู่ แล้วเขาก็กระโดด fadeaway turnaround jump shot โดดทำท่าต่างๆ โดยที่ไม่มีลูกบอลนะครับ โคบี้ใช้จินตนาการฝึกซ้อมเท่านั้น และการฝึกซ้อมแบบนี้คือการฝึกจินตนาการ และเขา พอมีลูกบอลเนี่ยโคบี้ก็เหมือนทำเหมือนกันเดะกับตอนที่เขาไม่มีลูกบอล นี่คือสิ่งหนึ่งที่ไม่มีการเปิดเผยมาก่อนนะครับ ว่าโคบี้ฝึกซ้อมโดยไม่มีลูกบอลก็สามารถทำได้นะครับ โคบี้กับ hakeem โอราจูวอนนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่า hakeem โอราจูวอนเนี่ยเป็นเซนเตอร์ที่พลิ้วไหวดังสายน้ำมีสเต็ปขาที่สวยงามนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมากที่จะมี shooting guard หนึ่งคนไปขอเรียนสเต็ปขากับเซนเตอร์นะครับ ซึ่งมันผิดตำแหน่งกันมากระหว่างวงในกับวงนอก แต่เมื่อโคบี้ขอ hakeem โอลาจูวอนก็จัดให้นะครับ โคบี้ไปเรียนตัวต่อตัวกับ hakeem นะครับ จบการเรียนจบทุกสเต็ปหมดปุ๊บ hakeem บอกเลยว่าลูกศิษย์เขาที่ post play ได้เก่งที่สุด มีสเต็ปขาสวยงามเป็นธรรมชาติ นุ่มนวล perfect นี่คือคนที่สมบูรณ์ที่สุดในที่เขาสอนมานะครับ คนที่มีสเต็ปที่ดีที่สุดของ hakeem สอนมาทั้งหมดคือโคบี้ไบรอันนะครับ แล้วลองไปดูได้เลยว่าโคบี้ก็เอาวิชาที่ได้จาก hakeem โอลาจูวอนเนี่ยไปใช้ในรอบชิงที่สู้กับออร์แลนโดแมจิกนะครับ นอกจากการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงแล้วเนี่ยโคบี้ไบรอันยังดูแลตัวเองนอกสนามเป็นอย่างดีนะครับโคบี้ไบรอันถือคตินะครับ เขากินอะไรเข้าไปร่างกายก็จะตอบมาอย่างนั้นโคบี้ไบรอันจะไม่ทานหวานนะครับ พยายามจะลดน้ำตาล แล้วก็junk food พวกเบอร์เกอร์ พวกพิซซ่า นี่คือสิ่งที่โคบี้จะไม่แตะต้องเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่โคบี้ทำเสมอคือการประคบน้ำแข็งนะครับ โคบี้ไบรอันจะประคบน้ำแข็งที่หัวเข่านะครับ 1 ครั้ง 20 นาที 1 วันจะทำทั้งหมด 3 รอบนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของหัวเข่าให้ได้นานที่สุดนะครับ นี่คือสิ่งที่โคบี้ไบรอันทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ทั้งหมดนี้คือความบ้าในการฝึกซ้อมของโคบี้ไบรอันนะครับ เราจะรู้ได้เลยว่าโคบี้ไบรอันเนี่ยได้อุทิศ วิญญาณร่างกายให้บาสเกตบอลไปหมดแล้ว จึงไม่แปลกใจเลยที่เขาจะเป็นตำนานในบาสเกตบอลอีกหนึ่งคนนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel ใต้แป้นด้วยนะครับ ถ้ามีนักบาสคนไหนที่คุณอยากดูอีก สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ